ตากล้องของเรานะคะ เปิดเผยโฉมแล้วนะจ๊ะ ชื่ออะไรจ๊ะ อือหืออือหือเหมือนผู้หิวโหย ผู้หิวโหย อันนี้เมนูไหนคะ เดินทางมาประมาณ สามร้อย กิโลเมตรนะคะ จากแม่สอด ฟ้าแจ่มใสเด้อวันนี้ฝนห้ามตก
อ่า
อันนี้คือลูกของ
เจ้าของไร่หน้าลอย
ใช่ รู้เจ้าของไร่นารา
เดี๋ยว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 
รถอะไร จะก่อนละ
ขาไม่ตกขาไม่ตก
มึงกดกระจุกเหรอ เอามาเลย
เดี๋ยวรถเจ้าของไร่หน้าลอยมาก
ลูกเจ้าของไร่หน้าลอยมาก
โอ้โห
แต่งหน้าเต็มหน้าค่ะอู้แต่เล็ก ไล่ตาเจตไปทางไหนจ๊ะ
อะไรนะคะ
ไล่ตาเจตไปทางไหนจ๊ะ
ไร่ตาเจตเหรอคะค่ะเลยค่ะ
ค่ะ โอเคโอเค
อ๋อค่ะ นำนำไปนำไปได้ไหมคะโอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเค โอเค เรามีผู้รู้ละนำทางไป สามร้อยกิโลเมตรจากแม่สอดนะคะ
ถึงแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนจ๊ะ
ไร่นา
ตา
ตาเจ และพบกับเราสองคน อามาเนส
คือตั้งใจมากอ่ะมึงคือแบบ
คือแบบชุดเนี้ ย
ชุดเนี้ยตั้งใจ
สั่งสั่งทอเลยนะ
สั่งทอ
ซื้อผ้าทอตัดทอหนึ่ง
สั่งทอมาจาก Shopee
ก็คือแบบนำส่งเมื่อวานนี้เองนะคะเพื่อไร่นาตาเจตวันนี้จะมาทำอะไรคะเบียร์
ใช่โอเค วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาย้อนดูธรรมชาติเนาะเพราะว่าอยู่ในเมืองนี่มัน
ที่ไร่นาตาเจต อยู่ในเมืองมันฮ้อนมันแออัดเนาะ
มันมันฮ้อนมันใกล้มันแบบว่ามันแออัดมันวุ่นวาย
เราอยากออกสู่ธรรมชาติเออ
วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาคืนสู่ธรรมชาติ
อ่า
ไทยกิ้มมาคืนสู่ป่านะคะ
อ่า
โอเค
ช่วงอ่าคล้ายๆคล้ายๆหนังเรื่องหอมผักขะแยงอ่ะ
ที่นี่ไร่นาตาเจตใช่ไหมเราก็ต้องไปหาตาเจตไปดูว่าตาเจตเป็นใคร
ไปดูเจ้าของไร่กันก่อนนี่คือ
และนี่คือแขกรับเชิญในคลิปก่อนนะคะจำได้หรือเปล่านี่คือ
ใครคะ
ไปค่ะ คนเลี้ยงหมา คนเลี้ยงหมาไม่ได้เตรียมมาเลยนะคะชุด
เจ้าของเจ้าของอะไรนะคะ
เจ้าของ
เจ้าของอันนั้น
บริษัทซัมพามนะคะ บางวันขายผัก
เออ
บางวันเลี้ยงหมาบางวันขายขนมปัง
ที่ขายผักที่ว่า
อีโดธุรกิจเยอะ
ที่ว่าข้าวหมากินอ่ะ
เออ
เป็นอะไรกับตาเจตคะ
เป็นซี อี โอ เป็นซี อี โอ ก็คือผู้รับมรดกนะคะคือถ้าหมามาเนี่ยพ่อบะฮือสมบัตินะคะ ก็คือตาเจตเนี่ยเป็นพ่อของแป้งโอเคหาตาเจตกันดีกว่า
อ๋อ ไป สวัสดีค่ะ
อันนี้คือ
และนี่คือเจ้าของไร่นะคะ
พ่อของแป้ง พ่อของแป้งพ่อเจ้าอย่างบอกก่อน
นายสมเจตพึ่งอ่อนนะครับอ่
อ่า
อ่า
า อดีตอดีต
อดีตเป็นใครเอ่ย
อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคะเนจื้อ
ว้า
เนี่ย
แน่
ว
ไม่ใช่ไม่อดีตเป็นพ่อของคนนี้
ดีเด้อ
แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วหนีลูก
ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
อ่า
ก็คือพ่อเป็นผอเก่าที่เกษียณแล้วและหลงหลงไหลในธรรมชาติ
หนีลูกหนีเมีย เออ
อยาก
เออ
อยากมีชีวิตแบบว่า
เออ
หลังเกษียณ
เออ
หลัง
หลังเกษียณ
ใช่หลังเกษียณแบบนี้ซึ่งใครๆก็อยากมีชีวิตแบบนี้ใช่เป่ล่า
เกษียณแบบ สบายๆใช แล้วพ่อพ่อคิด
เออ
เออ
ยังไงคะถึงแบบว่าได้ทำนาขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อ๋อตอนตอน
ลูกกินข้าวเยอะ
เรานะบอกบอกกินคือซื้อมาได้แล้ว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ซื้อบ่ไหวแล้วเนาะ
<laughs> ก็ประประมาณนั้นนะประมาณนั้น
อ่า
ประมาณก็คือ
แต่แต่แต่ที่จริงแล้วเรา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 ตั้งใจไว้แล้วว่า
อ่า จ้ะ
ชีวิตที่อ่าหลังเกษียณ
อืม
ค่ะ
อ่าหลังจากการทำงานหรือว่าเราปลดจากราชการแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำอะไร
อ่า อ่า
อืม
นะก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันอยู่กับธรรมชาติอยู่
ที่เราชอบเนาะ
ใช่
ธรรมชาติอ่า
อ่าสบายสบาย
สบายสบายแล้วก็ไม่ได้เครียดอะไร
อืม
ใช
ใช่
นะครับมัน่ไม่ได้เครียดอะไร
ไร่นี่ทำมากี่ปีแล้วครับพ่อ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเกษียณได้เมื่อกันยา
อ๋อ ยังบอกแก่เตี้ย ยังบอกแก่
อ๋อ
เอ
เตี้ยหกสิบนิด
ยังยัง
อเพิ่งเพิ่งเกษียณเพิ่งเกษียณเพิ่งทำได้สี่ห้าเดือนนี่เฉย
เนอะ
ทั้งหมดนี่
เฉย
อื
เนื้อที่เท่าไหร่คะพ่อ
ม
อ่าเจ็ดไร่
ทั้งหมดนี่
อื
เอาใครไปหรอ
ม
อ่ามีมีทั้งหมด
อ่า
นี่ค่ะ
เจ็ดไร่นะครับ
ได้
มีสระนำมีแบบโอ
รวมรวมร้วมสามร้อยสิบ
แต่ว่าลอง้สิบองศา
มีมีมี
สามร้อยหกสิบองศา
ก่อน
นาแล้วมีอะไรบ้างคะพ่อ
อ่ามีนามีสระน้ำ
อ่า อ่า
แล้วก็
อืม
มีการเลี้ยงสัตว์อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ่า
อืม
เกี่ยวเกี่ยวกับไอ้พวก
มีปลูกคงปลูกข้าวเนาะพ่อเนาะ
อ่า
ที่จริงแล้วเราเราจะใช้ทฤษฎีของรัชกาลที่เก้า
อืม
นะ
อ่า
เกษตรพอเพียงนะพ่อเนาะ
อ่าก็คืออ่าใช้เกษตรพอเพียงอ่ามันมีบันไดอยู่เก้าขั้นนะ ขั้นที่หนึ่ง นะครับขั้นที่หนึ่งเนื้อขั้นที่หนึ่ง
หัว หัว
พอเพียง
บอก
อ่า
พอเพียงอ่า
หู
บอฮู
รอรับมรดกอย่างเดียว
อ่าพอเพียงนะครับพอเพียง
เออ
สุดยอด
โอเคค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็ อ่าตั้งชื่อไร่นะตั้ง
อืม ค่ะ
ว่า
ชื่อไร่ว่าไร่นาตาเจต
อ
อ่า
แล้วหืนูเห็นโปรแกรมโปรอย่างก็โครงการโคกหนองนา
ม
อ๋อนั้นขอคือเราร่วมกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอ
เออ
โอ้โห
เมือง
โอ้
ตำว่าตำรวจมาไหมวันเนี้ย
ตำรวจ มา
อ่ามาเดี๋ยว
โอ้
มา
คุณ
ตำรวจตำรวจมาบ่อย
ตำรวจมา
ก็คือมาช่วยเหรอคะพ่อ
มากพวกหนูก็เลยขอมา
อ่า
อ๋อ
อ่าก็ก็มา
ตำรวจมาบ่อยมาก
หนูอยากช่วยเขาบ้างอะค่ะ
อ่า จริงๆแล้วที่เนี้ยเราเราซื้อมานานละนะซื้อมาตั้งแต่ตอนรับราชการแล้วเก็บเงิน
อืม อืม
เล็กๆน้อยๆแล้วก็
วางแผนไว้แล้ว
เก็บไว้
วางแผน
ว่า
วางแผนไว้
ไว้
วางแผนไว้แล้ว
แล้วเนาะ
ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างหลังเกษียณได้เลย
บุคคลตัวอย่างใช่
ถ้าใครอยากจะนำไปทำแบบอย่างก็ได้
ใช่
เดี๋ยววันนี้นี่จะขออนุญาตพ่อนะคะ ดูไล่ทัวร์ทำกับข้าวกินอะไรต่างๆ
ใช
ได้ได้
่ใช้
เออ
ได้ได้
ชีวิตแบบบ้านๆม่วนๆ
ค่ะ
อื
น่า
โอเค
ม
ค่ะ
ขอบคุณพ่อมาก
ขอบคุณ
ค
จ้า
พ่อ
ตามสบายเลยครับตาม
่ะ
ค่ะ
สบายเลย
อ่ะ
ตามสบาย
อ่า
สบาย
อยากจะบอกว่าเคยเห็น
และนี่คือนะคะบักกล้วยเต้นะคะบ้านเฮาฮ้องว่าบักกล้วยเต้ส่วนภาษา
ผลผลิต อ๋อ
ค่ะ
อีสานเปิ้นเอิ้น
บักฮุง
มาคู
เหมือนคิดไม่ออกนะคือก็คือไม่ได้อยู่นานแหละคิดไม่ค่อยออกอ่ะ
ไม่ ไม่ได้อยู่นานพอดีเพิ่งกลับจาก แอล เอ อะค่ะเขาเป็ดค่ะ
แล้วแหละ
อืม
มึงอยู่ข้างบนนี้ก็พอ
เฮ้ยมีโซลาร์เซลล์
กลัว
ใช่แม่ฉันเคยเลี้ยงเป็ดตอนเด็กๆนะมันคือแบบ
แม่หรือมึง
ฉันเรียกแป้งว่าแม่เนี่ย
อ๋อ
<laughs>
มันไม่ได้เจอหมด
มีกี่ตัวคะแป้ง
มีประมาณหกสิบตัวค่ะ
โอ้โหเยอะเยอะ
อืม
ออกไข่วันละกี่ฟองอะ
อ่า ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณห้าสิบฟอง
อ๋อที่เก็บไปขายนั่นน่ะนะ
อืม
เอ้ย
ไข่ได้วันละแผง
แต่ว่า
ใช่
เออ
ได้วันละแผงเท่านั้นนะคะ
เท่านั้น
ถ้าถ้าเกิดสมมุติตอนตอนนี้จะสั่งนี้ได้ไหมคะ
ก็คือลิมมี limit รุ่น limited edition
ได้ค่ะ แต่ว่าแบบ pre-order อะค่ะ
อ๋
อ๋
ได้วันละแผง
อ
อ
เท่านั้น
ใช่
แผงละเท่าไหร่นะคะแผงละเท่าไหร่
แล้วแล้ว
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
แล้วเราแล้ว
อืม
ราคาเดียว
มีวิธีการดูยังไงว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวไหนตัวเมียหรือว่าตัวไหนเป็น
มันเป็นเป็ดไข่อะค่ะ โอ้
อ้าวแสดงว่าเป็ดไม่ต้องสีกันเลยเหรอคะ
ไม่รู้เป็นตัวผู้ตัวเมีย
เป็ดต้องซี่กันไหมแล้วเวลาเป็ดจะท้อง
ไข่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้สีค่ะไม่ได้สีค่ะ
อ้าวคนเรามีลูกเองได้เลยเหรอ
มันจะไม่มันจะไม่มีตัวค่ะ
อ๋อเป็ดเป็นอย่างนี้นะคะ
เคยเห็นควายเป็ดไหมคะ
ไข่เป็ดนะคะมีสามสิบฟองแผงละ
แข่งละเออ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
เดี๋ยว
เท่านั้นเอง
เข้าไปสั่งได้ที่ Facebook ที่ขึ้นข้างล่างนี้เลยเอ
ไข่แก่นมอกใดบอกก่อน
อ
เต้าหัวโอ
โห
บอกเลยเต้าหัวโอ
หัวโอเป็ด
ก็มือแล้วไข่เท่านี้เป็นมอกใด
หัวหัวโอ้แปลว่าอะไร
<laughs> ที่นี่มีทุกอย่างเลยใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
เอียผักชีผักชีก็มีอ่ะ
โอ้โห
ผักชี
ผักชีหอมต้นหอมค่ะ
ต้นหอม ปลูกปลูกได้อย่างงงเลยอะมือ
ไม่ไม่ก็คือเอาเอา
แตงกวา
ปลูกกล้วยได้ปลูกกล้วยได้
ค่ะ ปลูกกล้วยได้แตงกวา
อ๋อ
คือมีทุกอย่างจริงอ่ะ
อ๋อ
กล้วยหุยค่ะ
อ่ะ
ข้าวข้าว มือ เอาไปเลยค่ะ
ปังมากค่ะแม่
รับเลยค่ะอยากกินอะไรก็มีหมดเลยเฮ็ดนี่ พริกนี่ของจริง
มีอย่างมีพริกอย่างเดียวของจริง
มือมีพริกจริงอะมืออุ้ยแต่นี่พริกจริงค่ะ
เอาเยอะไหมคะ เอาเยอะไหมคะ
เผ็ดหรือเปล่าชิมก่อน
ก็เอาแบบแซ่บๆเนาะ
ขอแซ่บๆขอแซ่บๆเดี๋ยวไปเยอะๆมีหมดแล้วยกเว้นมะนาวอ่ะมะนาวอยู่ไหนอ่ะ
แป้งมะนาวมีไหม
แถวไหนอ่ะแถวไหนอ่ะ
ค่ะ มะนาวอยู่แถวนู้นเห็นแวบๆอยู่ตรงไหนนะ
ต้นไม้ได้มะนาวคือมึงนี่คือการ ฟิวชั่น
ไหนคะไหนคะ
อันนี้ชำอะไรนะเขาเรียกอะไรชำกิ่งหรือเปล่าเนี่ย
ชำค่ะชำแล้วได้ลูกมะนาวเลย
ชำกิ่งโอ้ยชำต้นไผ่ได้ลูกมะนาวอ่ะ รอดเลยนะ ก็คือก็คือปากก็คือขึ้นมาก็คือทำขี้เรียบร้อยแล้ว
ไปค่ะ
เหมือนที่ซื้อที่ตลาดเลยค่ะ
ไม่ใช่
บ้าเหรอ
บ้ามันถอดเกล็ดในน้ำเลย
ก็คือทำขี้เรียบร้อยแล้วป่ะ อันดับแรกนะคะ
ตอนนี้ ค่ะทำอะไรคะตอนนี้
เราก็ต้องดังไฟนะคะ
ดังไฟคืออะไรอะ
โอ๊ยโอ๊ยเสียงดัง
โอ๊ยไม่ใช่ ห้าบาทสิบบาทเอา โอ้ยคุณพ่อมีอันนี้ก็ไม่บอก
นี่คือทางลัดในการดังไฟนะเจ้า
อะไรคะ
บอกเลยนะคะว่าพิสูจน์เลยว่าเราอ่ะมันมาก
โอ้โห
อยู่กับเราแล้วมันมาก
จ้ะ
มันมากแปลว่า
เชื่อแล้วจ้ะ
มันเยอะ
อันนี้คือนวัตกรรม อ่าปลาเผาใหม่
ทำอะไรคะ
ตามน้ำพริก
ยาวไปค่ะยาวไปค่ะเฮ้เฮ้เฮ้
ต่อไปจะเป็นการตำน้ำพริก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 ไปไปตำน้ำพริก
จีบ ทำน้ำจิ้มรสแซ่บ โอเค ต่อไปถึงขั้นตอนการปรุง
เอาปรุงมาค่ะ
ค่ะ ปอค่ะ มะนาวนะคะ เราเก็บสดๆที่ฟิวชั่นกับต้นไผ่นะคะเมื่อกี้
บีบมันลงไปค่ะ แล้ว
บอกเลยว่าไม่มีสูตรนะคะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ
ไหนชิมหน่อย
เอีย
ข้าวเหนียวไหม อร่อยจริงอร่อยแล้ว
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะ
ได้แล้วเนาะ แซ่บ
คืออะไรอะคะ
อันนี้เราจะทำนะคะหมกจิ้นส้มไข่นะคะ
อือหือ
ไข่สดๆนะคะ จากฟาร์มเป็ดตะกี้นะคะ
ก็คือเอาก็ก็คือเป็นการเอาแหนมกับไข่อะหมักลงไปด้วยกัน
ใช่ อันนี้ อะไรนะสูตรซอสดำ
อืม
สูตรซอสสูตรซีอิ๊วดำนะคะ ก็จะกินกับผักนี่ จะ
ผักกาดลุย
คือเกรียมมากแต่ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนเรากินเนื้อนะคะปลาเผาก็จะอย่างนี้แต่ว่าเนื้อคือดีมากบอกเลยผักเผือกคือหอมนะคะปลูกเองทั้งหมดนะคะน้ำจงน้ำจิ้มนะคะ
เราขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ
ไป
เย้ และตอนนี้นะคะเราก็อิ่มหมี่พีมาแล้วก็อ้อยมาเที่ยวไร่นาตาเจตแบบมีความสุขมากๆเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ
สนุก
สนุกมากเลยค่ะ
เย็นไม่ร้อนไม่ร้อนเลย
เฮ้ยไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลยเออ
ไม่ร้อนเลย
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe กดทุกอย่างด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยจะพยายามทำให้ดีที่สุด
และวันนี้นะคะสนับสนุนโดยนะคะร้านบ้านหวายนะคะ
อ่ะ
ไม่ต้องตามเพจนะคะ
เย้
เพราะว่าเจ๊งไปแล้วนะคะ โอเคนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
สนับสนุนโดยนะคะ สินค้าจากบ้านหวาย
และ ไร่นาตาเจตด้วยนะคะ
ค่
ค่ะ
อี พี
ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ อีพี หน้าจะพบกันที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ